สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวทิพานันศิริชนะ บอกแจ้งเตือนสำหรับผู้ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ขอให้รีบดำเนินการยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ซึ่งสามารถดำเนินการผ่าน 2 ช่องทาง โดยขออุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th ตั้งแต่เวลา 6 น.ถึง 23 น.ของทุกวัน ขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน 7 หน่วยงานได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธ.ก.ส.สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร หรือศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงาน โดยให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนเป็นผู้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติ ซึ่งผู้ไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนก่อนดำเนินการยื่นอุทธรณ์ เมื่อผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติทำการยื่นขออุทธรณ์ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ขอให้ไปติดต่อเพื่อขอตรวจสอบ หรือขอปรับปรุงแก้ไขข้อมูลในกรณีข้อมูลไม่ถูกต้อง ให้ถูกต้องได้ที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาด้วยตนเอง หรือเป็นไปตามเงื่อนไขที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติกำหนด โดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ซึ่งประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th สำหรับความคืบหน้าผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามโครงการที่ดำเนินการยืนยันตัวตนแล้วพบว่าผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จ 12,978,844 ราย คิดเป็นร้อยละ 88.91 ของจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดจำนวน 14,596,820 ราย และจำนวนผู้ยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการมีจำนวนทั้งสิ้น 1,228,976 ราย นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีความห่วงใยพี่น้องประชาชนมุ่งมั่นตั้งใจให้เข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐอย่างทั่วถึงลดความเหลื่อมล้ำสนับสนุนให้การดำรงชีวิตในเบื้องต้นสำหรับใช้สอยในชีวิตประจำวันและไม่ใช่การแจกเงินแต่เพียงอย่างเดียวแต่ควบคู่ไปกับการส่งเสริมให้ประชาชนมีงานทำมีอาชีพและรายได้มั่นคงตามมาตรฐานสากลและคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนผ่านการผลักดันโมเดลเศรษฐกิจ BCG สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมผลักดันพลาสติกชีวภาพหรือไบโอพลาสติกเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจที่ตอนนี้สามารถสร้างรายได้หลักล้านสู่ชุมชน